บางคนบอกว่าน้ำเชี่ยวมีผลไหมก็มีบ้างนิดหน่อยฮะแต่ถ้าความพยายามเขาก็ ข้ามได้ในจุดที่มัน น้ำไม่เชี่ยวมันก็มีแล้ว ความแคบของ แม่น้ำโขงก็มี นะครับ อันนี้อันนี้ก็ ถ้ากระจายเข้าไปอยู่แล้วนำ จากการสอบถามนี่จะนำส่งไปพื้นที่ตอนในใช่ไหมครับ นำเข้าตอนไหนก็นู่นแหละครับกรุงเทพนครราชสีมากรุงเทพสระบุรี สระบุรีกรุงเทพเข้าไปจนถึงแรงงานผู้ใช้แรงงาน นะครับจะเป็นปัญหาให้กับ ให้กับพี่น้องต่อไป ปัจจุบันนี้ตกเม็ดละเท่าไหร่ท่านผู้ เป็นตัวชี้วัดหนึ่งที่ โครงการสุรนารีโมเดลเนี่ยประสบความสำเร็จ ได้งานข่าวแล้วก็นำไปสู่การจับกุม นะครับ เป็นยังไงบ้างมายังไงคุณ
คือคือวายวันในส่วนใหญ่จะเข้าทางภาคอีสานครับไม่ว่าจะอีสานบนอีสานล่างครับ
ภาคอีสาน
ถ้ามาจากทางเหนือส่วนใหญ่จะเป็นเก้าเก้าเก้าแต่ทุกวันนี้มันจะมีตรา
เอ่อ เก้าเก้า ให้ความสำคัญด้านชุมชน จนนำมาซึ่งข่าว
นำตัวผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในกลุ่มเครือข่ายมาดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
เข้าไปดูนะครับ ขออนุญาตครับ
ครับท่าน ปัญหายาเสพติดตามแนวชายแดนมีแนวทางที่จะป้องกันอย่างไรบ้างครับ
แนวทางนี้ มีแนวทางที่ชัดเจนนะครับโดยเฉพาะนโยบายของ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะครับ ซึ่งท่านปัจจุบันได้ให้ความสำคัญเป็นหนึ่งในนโยบายของรัฐบาลนะครับ ซึ่งเราก็ปฏิบัติมาโดยต่อเนื่องตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับของรัฐบาลนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะทำต่อเนื่องไปโดยเฉพาะ หน่วย การจัดตั้งหน่วยเฉพาะกิจ นบยส สองสี่นะครับ นบยส สองสี่นี่เป็นหน่วยงานที่จัดตั้งขึ้นมีที่ตั้งที่นครพนม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รับผิดชอบพื้นที่นครพนมจังหวัดเดียว แต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปปส.ได้ขยายผลนะครับท่านโดยเลขาธิการปปส.ผู้ปฏิบัติหลักงานด้านยาเสพติดของทางรัฐบาล นะครับ ได้เสนอให้มีการขยายเขต หน่วยนี้ขึ้นมาให้รับผิดชอบเจ็ดจังหวัดไล่ตั้งแต่จังหวัดเลยไปจนถึงอุบลราชธานี เพราะฉะนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หกสิบแปด นี้โดยแม่ทัพภาคที่สองเป็นผบนบยส ในระหว่างนี้อยู่ในระหว่างการทำแผนการปฏิบัติงานในปี หกแปด นะครับผมก็จะเชิญผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งเจ็ดจังหวัด ผู้การตำรวจ ปปส ภาคสาม ภาคสี่นะครับหน่วยงานด้านความมั่นคงในพื้นที่ตามแนวชายแดนโดยเฉพาะทั้งสองกองกำลัง สุรศักดิ์มนตรีและก็สุรนารี เข้าไปรับทราบนโยบายและก็แนวทางการปฏิบัติให้มันชัดเจนแล้วก็มีความ เข้มข้นแล้วก็ มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ภารกิจนี้นะครับขอชื่นชมในไหวพริบปฏิภาณ ซึ่งไม่รีบในการที่จะนำยากลับ นะครับ เราจะต้องซุ่มเพื่อ นี่ครับลักษณะ ตัวนี้มันจะเขียนตัวหนังสือ W ครับ ดับเบิลยู วาย ตัวนี้จะ ที่ในพื้นที่ของจังหวัดเราแล้วนะ ร้านวิเศษก็ถือว่ารายใหญ่นะรายใหญ่พอสมควรนะ ก็แสดงว่า ลักษณะของ ผู้กลุ่มนายทุนเนี่ย มีความพยายาม มีความพยายามมากแล้วก็ คนไทยที่อยู่ในพื้นที่อำนาจเจริญเราเนี่ย มีส่วนร่วมในการที่จะ ลำเลียง จัดหา เรียกว่านักบินเนี่ยนะครับ ในพื้นที่ของเรา เพราะนั้น สิ่งเหล่านี้ ต้องขอชื่นชมโครงการของสุรนารีโมเดลนะครับ ที่ ที่ เอาสังคมเอาชุมชนมามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหา ร่วมกับทุกภาคส่วนในพื้นที่ ก็ขอชื่นชมนะครับรวมทั้งผู้นำชุมชนพี่น้องประชาชนในพื้นที่ เริ่มตั้งแต่การคัดแยก ผู้ติดยาเสพติดผู้เสพ เมื่อเราเข้าหาพวกเขาแล้วก็เราก็จะได้การกำลังป้องกันชายแดนเรามีอยู่แล้วนะครับ ก็คือ กองกำลังสุรนารีนะครับ และกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีรับผิดชอบอยู่แล้วกำลัง ป้องกันชายแดนเราก็มีอยู่แล้วก็คือนรข นะครับยกตัวอย่างหน่วยเรือรักษาความสงบ ตามลำน้ำโขงนี่ตชด ทหารพราน กำลังทหารหลักซึ่งเป็นกองร้อยเคลื่อนที่เร็ว ก็จะกระจายอยู่ตามพื้นที่ รับผิดชอบโดยในพื้นที่โดยกองกำลังทั้งสองกองกำลังอยู่แล้ว โดยการบูรณาการ ของสปกทัพภาคสองคือคือผมนี่แหละครับแม่ทัพภาคสองรับผิดชอบ ในการมอบหมายภารกิจให้ ถ้ากรณีที่เราไม่มีปัญหาด้านชายแดนด้านการใช้อาวุธกับพี่น้อง ประเทศเพื่อนบ้านเราก็จะมีภารกิจหลักอีกอย่างหนึ่งในการป้องกันนั่นคือยาเสพติด นะครับ